สวัสดีค่ะ ก่อนจะไปชมตัดเห็ดขอนสวยๆ ขอนนั้น ต่อจากคราวที่แล้ว ชม คลิป เห็ดดอกเล็กๆบนขอนนี้ก่อนนะคะ
เข้าไปแล้ว เห็นไหมคะ ถ้าหากไม่มีเปลือกอะ เห็ดก็จะไม่มาเกิด มันมีช่อเล็ก เนี่ยค่ะ ถ้าไม่มีเปลือกแบบเนี้ย เห็ดจะไม่มาเกิดเลย ตรงนั้นก็มีนะน่ะ นี่ มีดอกไม้ด้วย ไม่ใช่ว่ามีแต่เห็ด ดอกไม้ ดอกไม้สวย ดอกประมาณนี้ก็เก็บได้แล้วนะคะ เก็บเอาไว้ให้เขามีสปอร์ แต่จะเก็บตรงนี้ เวียนหัวหน่อยนะคะ มันตั้ง มันตั้ง ขาวะ จับ <laughs> ขาหนีบโทรศัพท์ไม่ได้ มีดอกเล็กด้วย อีกสองวันดอกเห็ดจะโตกว่านี้ แล้วจะสวยกว่านี้ค่ะ แต่ไม่มีเวลามาสิคะ วันนี้ก็เลยต้องเก็บไป เนี่ยก็ตีนตุ๊กแกเหนียว โอ้ตีนตุ๊กแก มันงัดให้ดูไม่ได้จริงๆค่ะ ถ้างัดก็คือ อย่างที่บอกพูดบ่อย เดี๋ยว เดี๋ยวรำคาญ ถ้ามันไม่มีเปลือกไม้แล้วเห็ดมันก็จะไม่มาเกิด ช่อนี้ ให้หล่นไปเลย หล่นไปเลย เนี่ย โอ้ยตุ๊กแก ไม่รู้ว่าน้องเขาจะมาวันไหน ถ้ารู้ว่าอีกสองวันน้องเขาจะมาเก็บเห็ดนะ จะไม่ตัดเลยเนี่ยค่ะ เอาไว้ให้น้องเขา แต่เนี่ยไม่รู้ ในช่อเนี้ยตัดได้ อ้าว อุ้ย หล่น เดี๋ยวตามเก็บ ดูก่อน แล้วจะตัด สวย สวยจัง สีเหลืองอย่างเงี้ย อันนี้ อุ้ย สีสวย ไปก่อนนี้ นี่ โอ้ สวยจัง กิ่งไม้ ไปตรงนู้น สวยนะเนี่ย นี่ นี่ค่ะ ต่อไปอันนี้ นี่ โห สวยจัง หอมหอม ต่อไปข้างบนค่ะ นี่ก็ต้องตัด นั่น เนี่ยแหละค่ะ ตัดแบบเนี้ยดี เพราะว่าเปลือกไม่หลุดเนี่ย ถ้าหลุดอย่างตรงเนี้ย เห็ดจะไม่มาเกิดเลย ต่อไป กลีบกุหลาบ กิ่งกุหลาบนะเนี่ย หนามทั้งนั้นค่ะ หลบไป กุหลาบ อ่า ตัวนี้หลบไป เถิบหน่อย นี่ โอ้ สวย นี่อ่ะ ต่อไปอันนี้ ช่อเล็กๆ นี่ค่ะ นั่นน่ะ สามช่อ นี่ไง นี่ไง อันนี้สิ ถอนนี้ก่อน เสียงเหยี่ยว นี่ น้ำทั้งนั้น โอ้ โอ้โห มัน มันดึงไม่ได้ เถากุหลาบ ดึงไม่ได้ หมดแล้ว นอกนั้นเหลือแต่ เล็กๆค่ะ ตรงนี้ ที่เก็บได้ก็มีอยู่สองช่อนี้ สองช่อนั้นยังเล็กอยู่ค่ะ เก็บ นี่ค่ะ สองช่อนั้นเล็กอยู่ เดี๋ยวจะเก็บ เดี๋ยวจะเก็บให้ดู ตรงนี้
เห็ดนางรมทองยังออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ดังนั้นก็จะมีคลิปตัดเห็ดนางรมทอง เก็บเห็ดนางรมทองมาให้ชมอีกต่อไป ถ้าหากทำให้ท่านผู้ชมมีอาการวิงเวียน เพราะว่าบางแห่งบางจุดเนี่ยมันไม่มีที่จะตั้งกล้องเลยจริงๆนะคะ แต่ก็จะพยายามทำคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆ วันไหนถ้าฝนตกเห็ดจะไม่สวย แต่อย่างในคลิปนี้ดอกเห็ดจะสวยมาก เพราะว่ามีแสงแดดจ้าแล้วก็ฝนไม่ตกมาหลายวัน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ